เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยฮะก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ซื้อยังจะมาขโมยเกี๊ยวฉันอีกอย่าให้ฉันเจอนะโดนดีแน่
เป็นไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโวยวายทำไม
ก็ไอ้อาร์มน่ะสิก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ซื้อมาขโมยเกี๊ยวฉันอีกเฮ้ย
ว่าแต่เดี๋ยวนี้เจ๊มีเกี๊ยวทอดให้กินฟรีแล้วเหรอ
อืมฉันเห็นร้านอื่นเขาทอดให้กินกับก๋วยเตี๋ยวอะฉันก็เลยอยากทำบ้างคืนกำไรให้ลูกค้า
ดีเลยเจ๊งั้นฉันขอก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยเหมือนเดิม
อืม ตักเกี๊ยวรอเลย
จ้า
เจ๊เอามาม่าลูกชิ้นผักเยอะๆหนึ่ง
อืมได้เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเกี๊ยวให้กินฟรีแล้วหรอ
เออแล้วไปรู้มาจากไหนอะ
ปังบอกมาเนี่ยฉันรีบบึ่งรถมาเลยกลัวไม่ทันกินเกี๊ยวฟรี
อืมไปตักรอเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
โอเค โอ้โหเกี๊ยวที่ใฝ่ฝัน
มาแล้วจ้า
อืมเจ๊ ฉันอิ่มแล้วว่าเจ๊เอาใส่ถุงกลับบ้านให้หน่อยนะดูสิฉันกินเกี๊ยวหมดเลยอ่ะ
จะใส่ถุงกลับบ้าน
ใช่นะ ขอร้อง
อืมอืมอืม อ่ะห้าสิบ
น่ารักที่สุดเลย อ่ะห้าสิบบาท <laughs> เอ้ยเจ๊ ขอถุงเปล่าใบหนึ่ง
เอาไปทำไมอีกอะ
ใส่เกี๊ยวไงก็เกี๊ยวกินฟรีไม่ใช่หรอนะ
เออ
อืม thank you
แล้วเนี่ย
เออเก็บให้หน่อย เจ๊ไปแล้วนะ
โหเกี๊ยวถาดตั้งใหญ่ตักกันซะเหลือแค่เนี้ยขาดทุนย่อยยับเลยจะได้กำไรไหมเนี่ย
เจ๊ วันนี้ฉันว่าฉันจะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเจ๊แล้วนะ
โหกว่าจะคิดได้นะสำนึกก็ดีละนี่แกรู้ไหมกว่าฉันจะทอดเกี๊ยวได้เนี่ยนะฉันต้องใช้น้ำมันเยอะเท่าไหร่มาขโมยกินฟรีแบบนี้ทุกวันอะ ขาดทุนตายเลย
เอามาม่าถ้วยหนึ่งนะ
เด็กนี่
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวฉันไม่เอาแล้วนะฉันลืมไปว่าฉันอิ่มแล้วอะไปก่อนนะ
เอ้า อะไรเนี่ยฉันลวกผักไว้แล้วเนี่ย โอ้โห เกี๊ยวฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ไอเด็กคนนี้นี่มาขโมยเกี๊ยวอีกละก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อุดหนุน เจ๊งเจ๊งแน่นอน
เจ๊บัว
เอาอะไรจ๊ะ
มาม่าลูกชิ้นเหมือนเดิมจ้ะ ไป
อ่ะเดี๋ยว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 มาสองคนทำไมสั่งชามเดียวอ่ะ
ก็อิ่มแล้วไงเจ๊มาส่งปังมันกินเฉยๆ
อ๋อ
เบิ่มเบิ่ม
อันเนี้ยของแก
ให้ฉันถ้วยใหญ่เลยเหรอ น่าจะมีน้ำจิ้มไก่เนาะ
เขาให้กินฟรีก็ดีแล้วมั้ง
โหถ้ามีน้ำจิ้มไก่มันก็อร่อยกว่านี้ป้า
พกมาสิพกมา
อ่ะก๋วยเตี๋ยวได้ละ
ใจจ้ะเจ๊
อืม กรอบกรอบ
นี่แกไม่คิดจะแบ่งเกี๊ยวให้ฉันกินหรือไงกินอยู่คนเดียวเนี่ย
แกตรงนู้นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเอาป่ะล่ะเดี๋ยวไปตักให้ก็ได้ ปังเอาเยอะป่ะ
อืมแล้วแต่แกกินเลยมาเถอะ
ปัง เกี๊ยวหมดอีกแล้วว่ะ
แต่ฉันได้กินไปแผ่นเดียวเองนะ
โอ้เดี๋ยวฉันไปเอาให้ใหม่นะ ไหนๆก็จะหมดอยู่แล้ว มาแล้วจ้าปังจ๋า
อิ่มยัง
เต็มพุง
เจ๊เก็บตังค์จ้า
มีทิชชู่ปะแก
ร้อยหนึ่ง
ทำไมร้อยหนึ่งอะเจ๊ปกติห้าสิบบาท
จริง
ก็ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบ เกี๊ยวอีกห้าสิบ
เฮ้ยเกี๊ยวห้าสิบอะไรเจ๊ป้ายก็เขียนติดอยู่ว่าเกี๊ยวกินฟรี
เน่กินฟรีอะใช่ก็ต้องกินแต่ก๋วยเตี๋ยวสิไม่ใช่กินฟรีแบบนี้แล้วทำไมไม่เกรงใจคนอื่นบ้างฮะ
เออ
ฉัน
พอพอกันจ้ะแกก็พอได้แล้วเราก็ผิดจริงๆนี่
ผิดอะไรแกเกี๊ยวมันติดว่ากินฟรี
ผิดที่กินเกี๊ยวเขาจนหมดไงเจ๊
เน่
ขี้โกงเว้ย
ขี้โกงอะไร
ขอโทษนะเจ๊
กินหมดถาดขนาดเนี้ย ซื้อไปทอดกินเองที่บ้านไหม ทอดเกี๊ยวทอดเกี๊ยวทั้งวัน โอ๊ย อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยวันๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ชอบกินเกี๊ยวฟรีกันนักใช่ไหม อืม เกี๊ยวกรอบๆ เอาอามมาเร็วมาเร็วมาพอดีเลย
ว่าไงล่ะเจ๊
<laughs> ก็วันนี้ไม่มาขโมยเกี๊ยวเจ๊กินเหรอ
เจ๊ก็พูดไปเรื่อยใครเคยขโมยของเจ๊กิน
แหมไม่เคยครั้งเดียวดิ <laughs> อ๋อนี่ ฉันทอดเกี๊ยวไว้ให้สดๆใหม่ๆเลยเอาไปกินสิ
เจ๊พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงสิ
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ <laughs> อ๋อนี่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  เอาใส่ถุงกลับบ้านเลยก็ได้นะอ๋อถุงเดียวไม่พอใช่ไหมล่ะต้องสองถุงแกกินเยอะ
นี่ฉันเตรียมมา
โอ้ โห ถุงใหญ่กว่าเลย
ถุงใหญ่กว่าเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาไปกินสิอ่ะ
เจ๊พูดเองนะ
เออ
ฉันขอเยอะๆเลยนะ
เอาเลยทอดใหม่ๆเลยนั่นน่ะ
ขอบใจนะเจ๊
อืม กินให้อร่อยนะ
เจ๊ วันนี้ฉันจะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเจ๊จริงๆแล้วนะจะมาแก้ตัวที่กินเกี๊ยวเจ๊หมดอะ
อ่ะแล้วเอาอะไรอ่ะ
เอาเส้นเล็กเอาผักเยอะๆเหมือนเดิม
อืม
สัญญาว่าจะตักเกี๊ยวนิดเดียว
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าจะสั่งแค่ถ้วยเดียวอ่ะ
ของฉันเหมือนเดิมเจ๊
อ๋อเดี๋ยวเจ๊ทำให้ไปสิ
โอเคจ้า เกี๊ยว อย่าเยอะนะ
อืมตักนิดเดียว
เอามาให้ฉันก่อน
มากินถ้วยเดียวกันนี่แหละแก
โอเคจ้ะ
อืมพอละ
พอละ
เกี๊ยวของโปรด
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน นี่มันกระดาษชุบไข่ทอดกินเข้าไปไม่ได้นะอันตราย
นี่พูดมั่วอะไรของแกฮะพูดอย่างเงี้ยร้านฉันก็เสียชื่อเสียงหมดอุตส่าห์ให้กินฟรีจะมาใส่ร้ายกันอีกเหรอ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายนะก็วันนั้นฉันเห็นน่ะ
กินเข้าไปเลย เกี๊ยวกรอบๆชอบกินนักใช่ไหม
เจ๊บัวเขาทำอะไรของเขาวะเนี่ย เอากระดาษลงไปทอด อย่าบอกนะว่าเกี๊ยวที่เรากินทุกวันนี้
นี่แกโกหกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายเจ๊เลยก็วันนั้นน่ะฉันตั้งใจจะมาช่วยเจ๊ล้างจานเพื่อเป็นการตอบแทนที่ฉันกินเกี๊ยวเจ๊ไปเยอะแต่ฉันกลับมาเห็นเจ๊ทำแบบเนี้ยใครจะไปรับได้อะทำอะไรไม่รู้เนี่ยกระดาษชุบไข่ทอด
นี่เจ๊แต่ที่เจ๊ทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ถูกนะถ้าพวกฉันสองคนเข้าโรงพยาบาลไปอ่ะเจ๊จะรับผิดชอบไหวไหม
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้นี่เองเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ต้องมาเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ฉันแค่กะจะแกล้งอามเฉยๆก็มันชอบมาขโมยเกี๊ยวฉันกินนี่นะแค่จะสั่งสอนเล่นๆเอง ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยขอโทษพวกเธอแล้วกัน ขอโทษแกด้วย
ฉันก็ขอโทษเจ๊ด้วยนะที่ทำให้เป็นต้นเหตุจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะถ้าคราวหลังฉันเนี่ยมากินเกี๊ยวร้านเจ๊อ่ะเดี๋ยวฉันมาล้างจานเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วกัน
ก็พูดง่ายๆก็เป็นนี่นะ
ขอโทษนะครับ ฉันไปล้างจานให้นะ
ช่วยเก็บร้านก่อนเลย
แล้วมีให้ใส่ถุงกลับบ้านปะเนี่ย
ก็ มีแต่อันนั้นอ่ะเดี๋ยวทอดให้ใหม่แล้วกัน
ปะ
มาอย่างเงี้ยหิวแล้วเว้ย
มาแล้วว่ะ ลำซะด้วย
เออ รวยเดี๋ยวมาแล้วจ้า สุดลา
น่ากินว่ะฟุก
มามามาหิวว่ะ
ขอบมุงเลยนะ
ทำงานมาทั้งวัน ฉันได้กินข้าวมื้อแรกเนี่ย อืม อร่อยจริง
อืม อืมปากใหญ่ไม่ได้ซะด้วย
เอาอะไรจ้าสวย
ฉันเอาก๋วยเตี๋ยวสามชามจ้ะ
จ้า
เฮ้ย กินสามชามไหมเหรอ ทัวก็เล็กนิดเดียวจะกินหมดไหมเนี่ย
ชามเดียวท้องแตกแล้วเนี่ย
อ่า
แกคิดว่าร้านนี้มันจะอร่อยปะ เชื่อฉันสิฉันเนี่ยเซนส์ดีจะตายแกก็รู้แต่ที่ผ่านมามันไม่อร่อยเลยนะ ฉันบอกว่าเชื่อฉันฉันไงอร่อยฉ่ำแน่นอน
สวยนะแต่ว่าบ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ย หัวเราะคนเดียวด้วย
คุยกับแม่ซื้อหรือเปล่าวะ
หรือว่าคุยกับกุมาร
เฮ้ย
แพงเนาะ
เป็นแบบเนี้ยวันหลังไม่ขายให้แล้วนะ
สงสัยอะจะเป็นเพราะว่าความ ฮอต ของเราไง
เอง
เฮ้ย
คนเดียว
เขาไม่ได้คุยกับเรา
มาแล้วจ้า
นี่ก็อีกคน
เอ้า
เล่นอะไรเนี่ย
ลูกค้าหายไปไหนเนี่ย
นี่ก็บ้าอีกคนเหรอเนี่ย
อยู่นี่จ้ะ
แถวนี้เป็นอะไรกันวะ
มาแล้วจ้ากินเยอะมากเลยนะเนี่ยจะทานหมดไหมแต่ก็
เราอยู่ multiverse ไหนวะ
ดีเหมือนกันจะได้อุดหนุนร้านนี่จ้า
เลี้ยงสามชามแล้วมันกินหมดปะ
แกก็กินก่อนสิ จะมาผลักฉันทำไมเนี่ยฉันบอกให้แกกินก่อนเอ้ย ก็บอกว่าให้กินก่อนเข้าใจไหม
เออ
กินก่อนก็ได้
ไปพล่าปะวะ
เอาอันไหน
อันนี้
ไม่เอา ปรุงไหม
ปรุง
ปรุงไม่ปรุงปรุงไม่ปรุงเอาไปว้าวว้าว
ปรุง
จะดึงทำไมเนี่ยมันเจ็บอะ ฉันกินเองจบ
ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ววะอาม
อืม
อืม โอ้โห
โอ้โห
อืม ฉันบอกแล้วว่าร้านเนี้ยทำ
เออ
ไหน เราก็เพียงกล่องกันเนี้ยอืม อืม อืมเป็นพวงปรุงกันไว้เหรอปรุงกันเพื่อบอกเลย
โอ้
อืมไหนชิมดิ อืม อูมามิอ่ะ ฉันบอกแล้วเป็นทั้งเนี้ย number one จ้ะ โอ้ เยอะเลยป่ะ มามามาชนชนชน
เออมาชน แต่งตัวก็ดูดีสวยก็สวยไม่เป็นงี้ไปวะ โอ้โหกินหมดแล้วอ่ะ ที่เราชามชามเดียวยังไม่หมดเลยเนี่ย
มัวแต่ดูมันไง นั่น
เธอทำอะไรอ่ะ
น่าเกลียดว่ะทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
โอ๊ย ไม่ใช่มีใครเห็นหรอก
นี่เห็นอยู่
อิ่มแล้วก็ไปเถอะ
เฮ้ย มันยังไม่จ่ายเงินอาม มันจะชิ่งหนี
เจ๊เจ๊ เจ๊
เจ๊ไอ
เจ๊
อะไร
ยังไม่จ่ายตังค์นู่นไปเลยมันยังไม่จ่ายตังค์
ฮะ อะไรนะ
คอดอก
ไม่จ่ายตังค์
มันยังไม่จ่ายตังค์
เฮ้ยสุดสวย เฮ้ยสุดสวยแล้วด้วยคุณสวยสุดสวย สุดสวย ลืมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวจ้ะร้อยห้าสิบบาท
ทำไมฉันต้องจ่าย ฉันเป็นเทพเจ้า
เทพเจ้า เทพเจ้าอะไรนี่อย่ามาตลกกินฟรีหน่อยเลยจ่ายมา ของซื้อของขาย เร็ว
อย่าเนียนนะเจ๊แต่งตัวก็ดูดีไม่คิดว่าจะมาเนียนหลอกกินฟรีแบบนี้นะเนี่ย
ทำเสนียนเลยนะ <laughs> ทำเป็นพูดคนเดียวหลอกกินฟรีนี่ถ้าแกเป็นเทพเจ้าเพื่อนฉันแม่งกุมารทองเลย
ถ้าได้น้ำแดงสักขวดก็คงจะดีเฮ้ย
ไอ้ปากปีจอไอ้ปากสุนัข ดูหมิ่นเทพเจ้า พวกแกทั้งสามคนต้องเจอดี รู้
เฮ้ย
ฉันจะให้เทพเจ้าเดวิล มาลงทันพวกแกเอง
เดวิลเดวิลอะไรจ่ายมาค่าก๋วยเตี๋ยวเลิกเพอเจอได้ละจ่ายมา
จ่ายเขาเลย
ไม่เนียนนะวิธีเนี้ยเอามา
นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นเทพเจ้าไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่
ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่
ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่
มา มา ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ใครไม่ใช่เราต้องสัจจะ
แบบนี้ต้องอะไรแจ้งตำรวจ
โทรเลย
ใช่ไหม
โทรเลยเฮ้ยหยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย เฮ้ย เฮ้ย
เอาไงดีอะเนี่ย
เฮ้ย อามหรือว่า จะมีร่างเทพเจ้าจริงๆวะเฮ้ยทำไงดีวะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แกก็คงมีร่างกุมารสินะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย เสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ยดังไปถึงหน้าปากซอยนู่นเลย
พี่มิวก็ยายเนี่ยดิ กินแล้วไม่จ่ายอ้างว่าเป็นเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่พวกฉันสามคนอ่ะเกือบเอาไม่อยู่
เฮ้ย นี่ นี่มันยายมิจฉาชีพนี่
ฮะมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
ใช่เขาบอกว่ามีมิจฉาชีพผู้หญิงอะทำตัวแปลกๆแล้วก็หลอกกินฟรีหลอกซื้อของฟรีแล้วก็บอกว่าตัวเองอะเป็นเทพเจ้า
อืมหน่อยแน่ยายมิจฉาชีพ พวกเหลือบสังคม ไงดีอะพี่มิว
นี่เธอฉันว่าไม่ต้องแกล้งสลบแล้วมั้งโทรเรียกตำรวจเลยดีกว่าง่ายดี
โทรเลย
เออตำรวจตำรวจ
นั่งลง
เอาไงดีอะพี่มิว ก็เนี่ยผู้ชายทั้งสองคนจับไม่ได้เหรอเอาส่งตำรวจไปเลย
ทุกคนทุกคนใจเย็นๆก่อนจ้ะ คือ ฉันขอโทษจ้ะ
ไม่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 เป็นเทพเจ้าเหรอ
ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจ้ะ ฉันขอโทษนะอย่าจับฉันไปส่งตำรวจเลยจ้าฉันขอนะ นะ
ที่ตอนทำไม่คิดนะ
เออ
จับไปเลยเขาแชร์กันออกทีวีตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปเลยไม่ต้องถามมากแล้ว
ไปไป
ไปไป
เลยเลยเลย